เอากินหาได้เนี่ย
สลายบท
แมน
สลายบท
บอกเป็นเนาะ
ก็ยาก
ไอ้นั่นเปิดโต๊ะไว้แล้วก็ได้ไปกินเมื่อคืนนี่เล็กกับนุชซี่
เลิศเด้อเธอ
มันเลยสิบอกว่าอย่างนี้สิละมันเลยสิบอกอีกเรามองเลยบ้านกันยังไงได้สิบอกอีกหนูมันจะปิวอีกละเพจอะ
โอ๊ยบ่ปลิวดอก
เออ
มันไหนมาเยอะนี่
เปล่าหายเด้อแม่เด้อ โอ้โห
เอา
แล้วแต่ก็ช่างค่ะ ใครบอกให้ไปป่วยคะ
เออ
ป้าป่ามานั่งนี่จีนั่งกันนะ
บ่กินลูกชิ้นบ่กินลูกชิ้น
อุ้ย
ลูกชิ้นเอ็นบ่กินลูกชิ้นเอ็นบ่กินลูกชิ้นบ่กินลูกชิ้นเอ็นอุ้ยไหนลูกชิ้นนี่
อุ้ย ถ้างั้นก็สั่งมาตัวเรา
วันนี้ทำไมได้มาบุกตีน้อยคะป้าป่า
ไม่สั่งมาตัว
หมู่บ้านก็กินเด้ว่าจะไม่กินหรอก
อ๋อ
ไอ้มีพี่อันอันนั้นเพิ่นเพิ่น
พี่กุ้ง พี่กุ้ง
พี่กุ้ง FC เก่าเพิ่นเอาเพิ่นมีมีงบให้มากิน ให้ให้ทิปเด็กๆบอสก็เลยมาเลี้ยง
ว้าว
มันมาพ่อหรอกจกซะอีกนะพ่อไหมเออ
ค่ะ
วันนี้ก็มาถึงแล้ว ก็เสียงดังนิดนึงเพราะว่าทัวร์จีนลงแชะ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 รถสุด
ค่ะ
กินไหม
หนึ่ง
เอากี่
โอ้ยรถสุดสองเนาะรถหกล้อแล้วรถสุดแล้วก็รถทัวร์จีนสองรถนั่ง
รถบัสอีก
เอาอย่างนี้สั่ง
เต็มเลยข้างหน้าข้างนอกเลย
มีแต่รถบัสเฮา
เมียนร้านเท่าเลยเต็มเลยวันนี้นั่งกับแฟน
ผู้ใดล่ะเป็นแฟน
แก้วเผาเนาะ
ว่า
เออนั่งกับแฟนนั่งกับแฟนไอ้พวกบ่ได้เด้นั่งไหนนี่นี่นั่งไหน
นั่งกับพ่อโอ๊ต
พูด
ใช่โต๊ะยี่สิบเจ็ดค่ะ นั่งกับพ่อโอ๊ต
เอาขี้เราบ่นั่งบ่กินบ่
นอก นอนอยู่ทั้งรถ
บ่ลงบ่กินบ่ลงบ่ลง
พ่อลุงลงมาอยู่พ่อลุงลงมาอยู่นั่งน้ำแม่น ไปพาทัวร์หน่อยมีกี่โต๊ะ มีกี่โต๊ะ
หนึ่ง
อันนี้โต๊ะที่หนึ่งนะคะช่างแต่งหน้าขี้เมานะคะ เออ
เปิดไปเนี่ย
เออ เลิศจึ้งจึ้งโตเมลี่ใครหิวนอนอยู่โรงพยาบาลก็ขออภัยด้วยนะคะ
สอง
ตัวที่สองนะคะ สวัสดีทุกคนค่ะ นี่นะคะ แบบเลิศมาแล้วมาแล้ว
เต็มเลย
มีไทยบ้านเฮา
นี่ใครมานั่งด้วยเนี่ย
นี่
ใครด้วยกัน
สวัสดีค่ะ
ที่สาม
วันนี้ก็มากินตี๋น้อยนะคะ เป็นตาเหงาอยู่บ่มีอยู่เพราะมานั่งกินน้ำอยู่
ไม่เหงาไม่เหงา
มีไม่เอาไม่เอา
กำลังกำลัง present อยู่ ตัวที่สามพี่น้องเยอะมากเยอะมาก คนก็ไม่ค่อยเยอะเนาะ
ใช่ค่ะ
ทำไม
บอแมนบอแมน
ไม่
เยอะกัน
นะพาเรากินคุณตัวหนึ่งคุณมันกำลังเสกใหม่อยู่
เลย
กินได้หลายเด้อ กินได้หลายเด้อ
เจ้าสกิดบอกไผข้างในหรือข้างนอก
คือจังมากระทบทั้งนี้นี่ละ
ที่แรกอ้าวที่แรกที่แรกเราบอก
ส่วนนางน้ำส่วนตัวนางได้ยันยันยันบ่ยิ้ม
บุญเดี๋ยวได้ก็นั่งกับแฟนมาเนี่ย
นายกับแฟน
เอา
มันมีรถไหมไอ้
โอ้รู้สึกกินอะไรเนี่ย วันบุญมากเลย
เลิศ สวัสดีครับผมลุงพีด
ห้า
อ่า
หกเจ็ดแปดเก้าเก้าตัว
แบบเมาส์เบิร์ด อันนี้ตัวอาจารย์ดนตรีนะคะ
อันนี้อาหารบ้างเราต้องลองกินก่อน
ป้อนป้อน
เอากินหาได้เนี่ย
สาลายบด
ไม่งั้น
สาลายบด
สงสารนิดนึงเพราะว่ามันมาพร้อมกันเนาะตุ่มพนักงานตกใจเลยเอ้าอะไรวะ ทัวร์ลง
เธอจีน เธอจีนสองรถบัส
พนักงานพนักงานตกใจเลยทัวร์ลง เอ้าทำไมกินไม่กินของเพื่อนเนี่ย
ก็หนูมาถึงหนูก็สแกนจ่าย
แก๊งคนสวย
เมื่อเมื่อคืนก็กินไม่ใช่เหรอ
แต่ว่าพ่อโอ๊ตอยากกินหนูไม่ได้อยากกินเด้หนูบอกพ่อโอ๊ตแต่ว่าพ่อโอ๊ตให้หนูมาด้วย
นี่
ไม่จริง ๆ อันนี้จริงๆเพราะ
วัน
โอ
ว่าหนู
นี้ก็ไม่อยากใช่ไหม
เค
สั่งนิดเดียวหนีห้อง
จ้า
บอกยังกับว่าเสื้อห้องได้ยังเอ้ย
หลายโอ้บุรีซิปผู้ดีซิปโต๊ะสองโต๊ะเลย
ตัวเองก็กินตัวเองก็กิน
ซิปโต๊ะผู้ดี
ตัวเองก็ไปกับเขาบ่
เออ
พ่อไม่ได้กิน
ร้านเดียวกันค่ะนั่งแกะกุ้งอยู่บาบมาบอยู่เพราะว่าไม่ได้กิน
บอกเป็นเนาะ
กระยาแล้ว
ไอ้นั่นเปิดโต๊ะไว้แล้วก็ได้ไปกินเมื่อคืนนี่เล็กกับนุชซี่ว่าจะไม่ไปนะเปิดโต๊ะอะไรนี่นั่นว่าจะกลับบ้านนะ
ไม่ว่าเลยใช่ปะ
ปลาหมึกหมดแล้วเหรอ
เดี๋ยวแรกคือก็วัน
เอออนุยอมแล้วล่ะเอออนุ
ตักตัวเดียวฝั่งนั้นมีไหม
มีอะไรสั่งสั่งเพิ่มได้ไหม
ยอมแล้วบายบาย
เช็ดเช็ดหน้านะบ่เนี่ยเออ
ผู้ใดขึ้นหาน้ำจิ้มร้ายด้วย
เอาไม่ใช่ละ
ตัวซิมนะคะ กับพี่เอเลเออ
ไม่ก็หิวเลยถูกบังคับ
ฝากบอกคนคนอยู่ที่โรงพยาบาลสิ
ฝากคนที่โรงพยาบาลเหรอคะ
ค่ะ
แค่บอกว่าไม่อย่าเพิ่งเป็นอะไร
ไม่ค่อยหิวเลย
เพราะว่าตะวันแดงนัดกันไว้แล้ว ยังไม่ไปเลยค่ะ
เออ นี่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 
ยังไม่ได้
นี่
เดี๋ยวเปล่า
ไปเลยเจ๊ต้องมีอะไรจะเสนอด้วยค่ะ
มีอะไรจะเสนออยู่ข้างหน้านี่
เออ อยู่ข้างหน้าบอก
อ้า
อุ้ยหาไปใส่ละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเจ๊ต้องว่าไม่แน่สิเสนอ
บ่บ่อันนี้
หายไวๆนะคะ เจ๊ต้องจะพามาร้านนี้ค่ะ
แม่นร้านที่เว้ากันไว้น่ะ
นี่
แล้ว
ต้องมาเด้บ่
เอ้าคือบ่เล่น
อืม
เออ หัวข้างเรื่องขังดิ
เลิศเดะเธอ
มันเริ่มสิบล็อกอย่างนี้สิละมันเริ่มสิบล็อกอีกแล้วมองไงบ้านเนี่ยนะเดี๋ยวสิบล็อกอีกหมูมันจะปิวอีกแล้วเบียดนะ
โอ๊ยบ่ปลิวดอก
มันได้มาเยอะนี่
เออ เปล่าหายเด้อแม่เด้อ
โอ๊ย อย่า มื้อแลงอย่าล็อกห้องเด้อ ลงมานอนนำ
แล้วซี่แกมบ่เออน้าผู้อ่ะ
ไผบ่มีไผอยู่จักคน
เข้าไปถ่ายเอ็มวีดิ
มีแต่เจ้ากับอ้ายโอ๊ตตั่วนอนสองคน
เออถ้าเราเออถ้าถ้าเตียงเมียเรามาอยู่พอดี
โอ๊ย
เมียเราลุม
เอาก็สิมานอนนำเจ้าแม่นบ่ล่ะ
พรุ่งนี้ไปไหมอาป่าพรุ่งนี้
พี่ไปแต่แต่ที่มอรังสิต
อุ้ยค่อยไป ค่อยไปต่อ
พี่กลับไปเนี่ยพี่จะไปนอนรังสิตแล้ว
ค่ะน้องเจ้าก็บ่ใส่ซีดอีกล่ะ นอนแอกแสลกอีกแล้ว รอบสองอีกแล้วน้องเกียรติ
อิหยังคือ
อยู่เทิงรถ
มาเด้อมาเด้อเกียรติเด้อ
เอ้า
มันไม่ค่อยได้กินน้ำมูเลยคันบอเลี้ยงนอนอยู่เทิงรถ
เกด
อีก
ในของ
ไปได้ของกินนั่นสิพามาเบิงอีก โอ้โห ตอนนี้ก็ได้แล้วนะคะ ล่าสุด
อุ้ย
พ่อสั่งมาเท่าไหร่เนี่ย กุ้งเนี่ย
ยี่สิบลูก แต่ลูกเนี้ยเด็ดกว่านี้
เอ้ย
อืม
โอ้โห
แบบจึ้งอยากซิมเบิ่ง
อร่อย
อร่อยแล้วก็ร้อนด้วยนะครับ
ชิมดูก่อนนะ
อร่อยมาก
เอาคือว่าแซ่บแท้
กุ้งนะคะยี่สิบถาด
อะไรลูกอะไร
วันนี้ก็คือจึ้งมากอาหารแบบเต็มโตนะคะ วันนี้ บรรยากาศผู้ใดเบิงและหิวตอนนี้ต้องขออภัยน้ำเด้อพี่น้องเด้อ วันนี้นะคะ FC นะคะ พี่กุ้งนะคะ ให้มาหนึ่งหมื่นบาทนะคะ แล้วก็บอดเพื่อนเอาใส่เพิ่มอีกให้ทีมงานเพื่อจะให้ทีมงานมากินทุก
ขอบคุณมากครับ กินทุกคน
ทุกคนเลย
คนพี่น้อง ให้ทีมงานมาทุกคนเลยนะคะ
แบบเลิศเนาะ
เพราะว่าพรุ่งนี้เราจะหยุดหนึ่งวันนะคะ
อืม
บอสก็เลี้ยงตีน้อยเรา
ไม่รู้คนมีคนนอนอยู่
<laughs> มีคนนอน
เออ
อ้ายมีคนนอนนะคะ ใครที่ไม่มาก็
เยอะๆด้วย
ขออภัยด้วยนะคะ แล้วผู้ใดเบิ่งคลิปแล้วหิวตอนนี้ลุกไปหาแนวกินแล้วพี่น้องเด้อแบบ จึงแห้งแสบแห้งพี่น้อง ก็คือแบบ เต็มโต๊ะ แต่ละคนก็คือสั่งจัดเต็มนะคะ เราสนุกกับงานแล้วเราก็เต็มที่กับการกินนะคะ เราเต็มสิบ